ฮัลโหลสวัสดีค่ะ พอดี แฟนแก จำได้ไหมที่บอกว่ามาดูรถวันนั้นน่ะ แก แกไม่บอกเลย แกขายรถเปิดประทุนเนี่ย นี่รถของเราค่ะ รถที่บ้าน แกบอกว่าแกขายแกไปซื้อคันใหม่แล้วแกมาเอาไปแล้ว แกไม่บอกเราอ่ะ พอดีเรามาเห็นน้ำตาไหลเลยอ่ะ มันอยู่กับเรามาตั้งนาน ไม่อยากให้มันไปเนี่ย เขาเขาจะล้างแล้วเขาจะขาย มีคนจะมาซื้อ เห็นไหมอ่ะ ไม่มีแล้ว เอามาจอดมันตากแดดอะมันอยู่อยู่ในนั้นมันอยู่ในโรงรถอย่างดีเลย เนี่ย สงสงสารน้องเนาะ น้องจะไปอยู่กับคนอื่นแล้วอ่ะ ไม่อยากให้น้องไปเลย แต่แฟนเขาขายแล้ว ยังไม่ได้ขายเขาเอามาไว้ที่ไอ้โชว์รูมรถ แล้วเขาจะ อาบน้ำให้น้องแล้วเขาก็จะขาย เราบอกว่าเราจะซื้อไว้แก แก แกไม่ให้เอาไว้ เพราะว่ามันมีรถเอ่อ นั่นอยู่ภาษีมันแพง น่ะ ดู แกบอกแกพอแกมาเห็นแกบอกว่าดูมันก็เสียใจเหมือนกันนะที่มันจะต้องจากเราไปอะ เสียดาย แต่อย่างว่านั่นแหละเอาไว้มันใช้ หน้าร้อนมันมีแค่สามเดือนมันใช้ไม่มันใช้ไม่เท่าไหร่ มันต้องเอ่อเสียค่ารักษาแล้วเสียภาษีด้วยอะ อืม